สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีจะมาแนะนำสูตรในการกำจัดหนอนและก็แมลงรวมทั้งหอยเชอรี่ในนาข้าวด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะพี่ตีจะใช้เจ้าฝักคูณนะคะ ซึ่งเป็นฝักคูณแก่นะคะ มาทำการหมัก ซึ่งวิธีการหมักเนี่ยง่ายมากเลยนะคะ ไปถึงทำน้ำหมักกำจัดพวกหนอนแล้วก็แมลงหลายๆสูตรนะคะสำหรับสวนพี่ตีเนี่ยก็ควรที่จะมีหลายๆสูตรในการสลับใช้ เพราะว่าถ้าเราใช้เฉพาะสูตรเดียวเนี่ยเจ้าหนอนและก็แมลงที่เราทำการฉีดพ่นเนี่ยจะดื้อนะคะ แล้วก็มาอาศัยอยู่แล้วก็แทะกินนะคะ มาชอนไชพวกพืชผักของเราอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นจำเป็นมากเลยในการใช้ สูตรในการกำจัดเนี่ยสลับกันนะคะ แล้วก็ยิ่งถ้าเรามีหลายๆสูตรเนี่ยจะดีนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะพี่ตีจะพาไปทำนะคะ น้ำหมักโดยใช้ฝักคูณนะคะ ฝักคูณนี้นะคะมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ สามารถนำมาเป็นปุ๋ยได้ด้วยนะคะ พร้อมกับทำน้ำหมักนะคะ เขามีคุณสมบัติอะไรนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะพูดในเรื่องของรายละเอียดให้ฟังด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทำกันค่ะไปกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพี่ตีจะพาเพื่อนๆน้องๆนะคะ มาทำน้ำหมัก โดยใช้ฝักคูณแก่นะคะ โดยในช่วงฤดูนี้นะคะ ฝักคูณเนี่ยจะมีเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ฝักแก่ๆเขาก็จะเริ่มหล่นตามริมทางนะคะ โดยเฉพาะต่างจังหวัดเนี่ยจะมีเยอะมากๆเลยนะคะ ฝักคูณแก่นะคะ มีประโยชน์อย่างไรนะคะ ฝักคูณนะคะเขามีประโยชน์ช่วยในเรื่องของการปราบศัตรูพืชในนาข้าวรวมทั้งพืชผักของเราที่เราปลูกได้ด้วยนะคะ ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ในการกำจัดหอยเชอรี่นะคะ นอกจากจะช่วยในเรื่องของการกำจัดพวกหอยเชอรี่แล้วนะคะ ยังช่วยในเรื่องของการกำจัดพวกหนอนได้ด้วยนะคะ ซึ่งใช้ได้ดีมากๆนะคะ ประโยชน์ของฝักคูณนะคะ ในการกำจัดพวกหอยเชอรี่แล้วก็พวกหนอนนะคะ เขาจะไปช่วยในเรื่องของการทำลายระบบส่วนกลางนะคะ ของพวกสัตว์เหล่านี้นะคะ ซึ่งเป็นการทำลาย ได้ดีมากๆเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการหมักกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ เริ่มแรกนะคะพี่ตีจะใช้น้ำเปล่านะคะ เตรียมใส่ภาชนะนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณสามลิตรนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะแล้วก็ฝักคูณนะคะ ที่เตรียมวันนี้ก็จะอยู่ประมาณสามกิโลนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการทุบนะคะ แล้วก็ใส่ในภาชนะที่พี่ตีเตรียมมานะคะ วันนี้พี่ตีใช้ ภาชนะแบบง่ายๆนะนะคะ ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ค่ะ เริ่มแรกพี่ตีก็จะต้องทำการทุบก่อนนะคะ ทุบฝักคูณให้แตก ค่ะ เริ่มแรกเราก็มาทุบฝักคูณให้แตกก่อนนะคะ คือไม่ต้องให้แตกมากก็ได้นะคะ เนื้อในของฝักคูณนี้นะคะ เขายังมีรสชาติออกอ่าจะเป็นออกขมๆ แล้วก็มีความหวานด้วยนะคะ ก็จะมี รสชาติที่ทำให้ในการหมักเนี่ยเราไม่ต้องใช้น้ำตาลก็ได้นะคะ เพราะว่าเขามีความหวานในตัวอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือเพิ่งเพิ่งหล่นใหม่ๆนะคะ ปกติแล้วเขาก็จะออกเนื้อเป็นดำๆนะ แล้วก็จะมีความลักษณะออกเป็นเหนียว เหมือนน้ำตาลเลยค่ะ นะคะ ทุบให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ฝักคูณเขาถ้าแก่จัดเนี่ยเขาจะออกเป็นสีดำนะคะ เนื้อข้างในเนี่ยจะออกเป็นสีดำแล้วก็มีความเหนียว รสชาติจะออกหวานๆนะคะ จริงๆแล้วก็มีการทำวิจัยกันอยู่ แล้วก็บางตามที่พี่ตีได้หาข้อมูลนะ เท่าที่ทราบเนี่ยเขามีการใช้เนื้อข้างในเนี่ยค่ะ เป็นสีดำเนี่ย เป็นยาระบายได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สำหรับใครที่ท้องผูกเนี่ยเขาจะใช้ ตัวเนื้อดำๆเนี่ยค่ะ ปั้นเป็นก้อนนะคะ ประมาณสี่มิลนะคะ แล้วก็ทานกับเกลือนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของการเป็นยาระบายนะคะ ที่พี่ตีหาข้อมูลมานะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ พี่ตีก็แนะนำนะสำหรับใครที่จะเอาไปใช้โดยที่เราไม่ได้ศึกษาข้อมูลจริงๆเนี่ยก็ไม่ควรนะคะ พี่ตีว่าควรจะสอบถามผู้ที่รู้แล้วก็มีความเชี่ยวชาญจริงๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำไปใช้เป็นสมุนไพร ค่ะหลังจากที่พี่ตีได้ทำการทุบฝักคูณแก่นะคะ ใส่ในขวดพลาสติกนะคะ ซึ่งน้ำที่พี่ตีเตรียมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สาม ลิตรนะคะ แล้วก็ฝักคูณประมาณ สาม กิโลนะคะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อทุบใส่เสร็จเรียบร้อยเนี่ย สังเกตค่ะน้ำจะออกเป็นสีดำเลยนะคะ หลังจากนั้นพี่ตีก็จะใช้จุลินทรีย์นะคะ ในที่นี้พี่ตีจะใช้เป็นจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงนะคะ เป็นตัวช่วย ในการ ย่อยนะคะ ให้น้ำหมักของพี่ตีที่ทำการหมักอยู่นี้นะคะ ได้มีประสิทธิภาพแล้วก็ได้ใช้งานเร็วขึ้นนะคะ พี่ตีจะใส่ประมาณ สามช้อนโต๊ะนะคะ ใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เขย่านะคะ เขย่าขวดให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะ ก็ถ้าเขย่าเข้ากันดีแล้วนะคะ นำไปตั้งไว้ในที่ร่มนะคะ ก็หมักไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าเรามีเวลาในระหว่างที่จะครบหนึ่งสัปดาห์เนี่ยนะคะ วันสองวันเราก็มาเขย่าเขาอีกทีนึง แล้วก็เปิดฝานิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมีแก๊สด้วยนะคะ เปิดฝาแล้วก็ ปิดนะคะ แล้วก็มีการเขย่าด้วยนะคะค่ะ ค่ะ ส่วนอัตราการใช้นะคะ ห้าสิบซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ฉีดพ่นในเวลาตอนเย็นนะคะ จะได้ผลดีนะคะ ของการฉีดพ่นนะคะ สามวันครั้งหนึ่ง หรือไม่ก็เจ็ดวันสักครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ลองไปทำดูนะคะ สูตรนี้สามารถนำไปสลับใช้กับสูตรป้องกันหนอนนะคะ แล้วก็กำจัดพวกแมลงแล้วก็หอยเชอรี่ได้เป็นอย่างดีนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ตีก็ขอจบคลิปก่อนละกันนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ